พาไปดูเรื่องของปัญหาการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันนะคะสำหรับที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะพบปัญหาทัวร์จีนที่มักจะเข้ามากินรวบในการทำธุรกิจต่างๆนะคะล่าสุดมีรายงานค่ะว่าหลังจากที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทยส่วนใหญ่เขามักจะซื้อของที่ระลึกเป็นหมอนยางพาราแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดคนไทยเนี่ยเป็นคนผลิตมันจะเป็นยางพาราของแท้แต่ปรากฏว่าตอนนี้มีการปลอมขึ้นมาคุณอัชวิน
ครับ ครับ ใช่ครับก็ปลอมนะครับเป็นเครื่องหมายการค้าบอกว่าเป็นสินค้าจากไทยแต่จริงๆแล้วนะครับนำเข้ามาจากจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับทีมล่าความจริงของเราก็ลงพื้นที่นะครับไปยังแหล่งที่พักตัวหมอนยางพารานี้นะครับจะเป็นอย่างไรติดตามกับทีมล่าความจริงกับคุณชนทิชารอดกันภัยครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เลยไปนิดนึงอาคารไอ้สีแดงสุดท้ายอะครับเห็นไหม วันเว้นว่าง
ทีมล่าความจริงได้ลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
นี่และนี่นี่ร้านนี้ตัดเย็บอยู่ตรงนี้
หลังได้รับข้อมูลว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่เก็บหมอนยางพาราที่นำเข้ามาจากประเทศจีน เมื่อเข้าไปภายในหมู่บ้านเราพบสถานที่แห่งนี้เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น ซึ่งอาคารหลังนี้ใช้เป็นสถานที่เก็บหมอนและที่นอนยางพารา ถัดไปไม่ไกลมากนัก ก็พบอีกอาคารหนึ่งเป็นสถานที่บรรจุหมอนใส่ถุงพร้อมกับติดฉลากก่อนส่งขายยังเมืองท่องเที่ยวต่างๆทั้งจังหวัดเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยา และจังหวัดชลบุรี จุดเริ่มต้นของการนำเข้าหมอนยางพาราเทียมจากประเทศจีนแหล่งข่าวระบุว่าสาเหตุมาจากคนจีนต่างมีความเชื่อว่าหากได้หนุนหมอนยางพาราจะดีต่อสุขภาพ เมื่อเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยไกด์หรือมัคคุเทศก์นำเที่ยวจึงมักพาไปซื้อหมอนยางพาราในราคาแพงเกินจริง
หมอนจากไทยเนี่ยก็เราเรียกว่าเบื้องต้นคือน้ำยางธรรมชาติ นะครับความเข้มข้นของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมืองไทยเนี่ยสามารถทำได้ดี ตลาดเลยกลายเป็นต้องการมาก ของที่ไปจากเมืองไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าทำยางร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าหมอนตัวนี้ลักษณะเด่นคือมันมันไอกันไรฝุ่นไม่ไม่เป็นภูมิแพ้แล้วก็ก็เรียกว่าหมอนสุขภาพได้ด้วย ซึ่งพอตอนหลังเนี่ยทางคนจีนเขาเริ่มนิยมมากๆคนที่มาเที่ยวเนี่ยก็ต้องถือกลับบ้านไปว่านั้นนะครับนั่นคือคือหมอนจากเมืองไทย
กำลังการผลิตหมอนยางพาราของคนไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้อยู่ที่ สองแสน ใบต่อเดือนแต่ความต้องการหมอนยางพาราเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวจึงทำให้ผู้ประกอบการบางรายต้องนำเข้าหมอนยางพาราจากเมืองจีนเข้ามาในไทยก่อนมาสวมแบรนด์หรือตราสินค้าของคนไทยและส่งขายให้กับนักท่องเที่ยว
นั้นเนี่ยกำลังการผลิตไม่เพียงพอ พอไม่เพียงพอมันก็เลยมีคนไทยบางกลุ่มเนี่ยแหละครับ นำเข้ามาจากจีน โดยที่มันไม่ใช่ยางร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันมียางสังเคราะห์ผสม วิธีการก็คือเอาเข้ามาแบบเปลือยๆเราเรียกว่าหมอนเปลือย แล้วเข้ามาทำตีตราเป็น Made in Thailand สวมออกไปซึ่งเวลาสวมกลับไปเนี่ยก็ใน ก็เรียกว่าไปได้ส่วนใหญ่ก็คือขายให้นักท่องเที่ยวแล้วถือกันก็ออกไปครับ
อืม
ซึ่งเดือนหนึ่งก็อยู่เมืองไทยผลิตได้เดือนหนึ่งประมาณสองแสนลูกทุกโรงแล้วนะครับ
ค่ะ
อืมซึ่ง
รวมแล้วหกโรงนี่สองแสนลูก
ลูก สองแสนลูก
ค่ะ
อืมซึ่งมันก็ยังไม่พอเพราะว่านักท่องเที่ยวเมืองจีนถ้าเราดูตัวเลขก็เข้ามาเยอะมากแต่ละแต่ละปีนะครับแต่ละเดือน เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีกลุ่มตรงนี้นะครับที่เอาหมอนเข้ามาสวมว่าเป็น Made in Thailand ก็เดือนหนึ่งประมาณแสนถึงสองแสนลูกเหมือนกัน
ผู้ร้องเรียนเนี่ยบอกว่าหมอนยางพาราที่นำเข้ามาจากจีนส่วนใหญ่ไม่ใช่ยางพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีส่วนผสมของสารเคมีทดแทนซึ่งความคงทนถาวรย่อมไม่สามารถเทียบกับหมอนยางพาราของไทยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นาวินแก้วสุวรรณถ่ายภาพชนทิชารอดกันภัยทีมล่าความจริงนาวยี่สิบหกรายงาน
ครับ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้ยังคงต้องตามกันต่อนะครับกับประเด็นการนำเข้าหมอนยางพาราเทียมนะครับเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับทีมล่าความจริงก็จะนำหมอนยางพารานี้นะครับไปตรวจสอบกับทางกรมการยางแห่งประเทศไทยด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ